อี วี จริงๆ แล้วเป็นสิ่งที่โดนผลักดันโดยภาครัฐ แล้วก็ประเทศต่างๆ เริ่มจากยุโรปนะครับ เทรนด์หลักๆที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือรถยนต์ค่ายยุโรปเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยนมามีแบตเตอรี่อยู่ข้างใน แล้วก็จะมีการกึ่งบังคับแล้วกัน ว่าถ้าเราอยากจะได้รถยนต์เบนซินเนี่ยทุกอย่างก็จะกลายเป็นรถที่กึ่งไฟฟ้าไปหมดแล้วนะครับทั้งค่ายยุโรปค่ายญี่ปุ่น หรือว่าค่ายอเมริกาเองเนี่ยก็หันมา electrify รถที่เป็น fleet ที่ offer มากขึ้นนะครับในปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นไปเนี่ยเราก็เห็นเทรนด์ที่ชัดเจนขึ้นว่ารถที่เป็นพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยเริ่ม develop ออกมาจากค่ายรถหลักๆ อย่างเช่น บี เอ็ม Benz Audi อะไรพวกนี้ครับ ก็จะเป็นเทรนด์ที่เรามองว่าในประเทศไทยก็คือจะเริ่มเห็นรถเหล่านี้มากขึ้น ปีหน้าเราเองก็มองไว้ว่ารถ อี วี เนี่ยจะเติบโตอย่างน้อยประมาณสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราก็มองว่าสิ่งสำคัญที่สุดของเรื่องการใช้รถ อี วี หรือบริโภครถ อี วี เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของ charger นะครับ
จริงๆต้องบอกว่าเราขายที่อยู่อาศัย ตอนหลังนี้เราก็เริ่มเห็นนะครับว่าลูกค้าเวลาขับเข้ามาในโครงการเรานะครับเริ่มเห็นรถที่มันใช้พลังงานไฟฟ้า ด้วยการที่คนเริ่มเกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ หรือว่าการรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นมันอยู่ภายใต้จิตสำนึกของคนไทยค่อนข้างเยอะ ประกอบกับช่วงหลังเนี่ยอย่างที่คุณพัตเตอร์เล่าให้ฟังบอกว่าค่ายยุโรปเนี่ยเขามีการพัฒนาเรื่องรถ อี วี ที่เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อี วี เลย ซึ่งขับเคลื่อนโดยไม่ต้องใช้น้ำมันละ ต้องบอกว่ารถ อี วี เนี่ยเป็นรถที่ค่าดูแลรักษาน้อยถูกมาก ถ้าเทียบกับรถการใช้น้ำมัน cost to value ที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็เริ่มเห็นอย่างที่ถามว่า เอ๊ะ ลูกบ้านเราเริ่มเห็นเยอะไหม เริ่มเห็นเยอะ มันง่ายถูกและสะดวก และที่สำคัญช่วยอนุรักษ์พลังงานนะครับ ที่เป็นกรีนพลังงานด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลหนึ่งที่เราทำไมถึงได้มีการคิดที่ว่าจะติดตั้งตัว อี วี Charger ในกลุ่มบ้านราคากระดับ B ขึ้นไป
จริงๆ แล้วรถรถ อี วี ก็คือรถยนต์ที่ไม่มีเครื่องยนต์ ส่วนใหญ่แล้วชิ้นส่วนต่างๆที่เสียค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาในรถยนต์ปกติเนี่ยก็คือเครื่องเครื่องยนต์สันดาปก็คือการที่เราถอดตรงนี้ออกไปแล้วเนี่ยอะไหล่ชิ้นส่วนในรถหนึ่งคันเนี่ยลดลงไปประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าพูดตรงๆเลยก็คือว่าประหยัดได้ค่อนข้างมากในการใช้รถ อี วี